เอาละครับท่านผู้ชม ก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
งานเข้าแล้วครับ เดือดเดือด เมื่อหนุ่มส่งพัสดุมือลั่นถ่ายคลิป โพสต์คลิปรถถัง บอกพิกัดฐานแนวหน้าให้เขมรทราบ ซึ่งเป็นคลิปรถถังจอดเป็นโหลอยู่ที่ฐานแนวหน้า อัพลงติ๊กต็อก แถมใจดีบอกพิกัดฐานอย่างละเอียดให้เขมรทราบ หวังยอดวิว ชาวเน็ตไทยแห่เตือนให้ลบ ผ่านมา 12 ชั่วโมง เจ้าตัวเมิน น่าจะต้องย้ายฐานกันรอบที่ 3 ล่าสุดกองทัพทราบเรื่องแล้ว วอนประชาชนขอความร่วมมืออย่าถ่ายลงโซเชียลเด็ดขาด เท่านั้นยังไม่พอ ไปดูกันที่อีกเรื่อง เมื่อทหารจะถ่ายภาพนำส่งสื่อ ซึ่งเป็นภาพแผนที่การวางกำลังรบของทหารไทย บริเวณชายแดนที่โคตรจะสำคัญ แต่ดันลืมเบลอเซ็นเซอร์ภาพนั้นไว้ โอ้โห นี่มันเรื่องใหญ่จัดครับ มันก็ถูกแชร์ว่อนโซเชียลแบบ Full HD ไม่มีการเบลอ ไม่มีการเซ็นเซอร์แม้แต่ตารางเมตรเดียว ทีนี้แหละครับ งานงอก ฝั่งเขมรรู้พิกัดการวางกำลังพลทหารไทยเป็นที่เรียบร้อย มีแต่เรื่องให้น่าปวดหัวเลยนะครับช่วงนี้
เกาะเก้าอี้ไว้ให้แน่นๆ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มันไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือมหันตภัยความมั่นคงระดับชาติที่เกิดจากความประมาท ชะล่าใจ หรืออาจจะเป็นความตั้งใจของใครบางคน เปิดประเด็นกันด้วยคำถามเดียวสั้นๆ เลย เรากำลังทำอะไรกันอยู่ ถ้าแผนที่การวางกำลังรบของทหารไทย บริเวณชายแดนที่โคตรจะสำคัญ ถูกแชร์ว่อนโซเชียลแบบ Full HD ไม่มีการเบลอ ไม่มีการเซ็นเซอร์แม้แต่ตารางเมตรเดียว ถามจริง นี่มันเพจกองทัพไทย หรือเพจโปรโมชั่นท่องเที่ยวชายแดนกันแน่ครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากเพจทางรถไฟสายมรณะ ที่ออกมาจุดธูปตีฆ้องร้องป่าวตอน 7 โมงเช้าของวันที่ 23 กันยายน 2568 ว่า แย่แล้ว หายนะมาเยือนแล้ว มีการปล่อยภาพแผนที่ตั้งทหารไทยแบบโจ่งครึ่ม เผยให้เห็นกันจะๆ ว่าฐานไหนอยู่ตรงไหน ปืนใหญ่วางไว้มุมไหน จุดบังคับการซ่อนอยู่ตรงซอกหลืบใด ภาพแรกที่หลุดออกมา มาจากไหนรู้ไหมครับ ไม่ใช่เพจกะโหลกกะลา แต่มาจากสื่อยักษ์ใหญ่ของไทยเรานี่แหละครับ ช่องข่าวเบอร์ต้นๆ ที่เราท่านดูกันทุกวี่ทุกวัน โพสต์หราลงเพจตัวเองอย่างภาคภูมิใจ โดยไม่คิดจะเบลอ หรือปกปิดอะไรทั้งสิ้น ทางเพจต้นเรื่องเขาใจดีครับ ซูมให้ดูเป็นขวัญตาเลยว่า ไอ้ภาพเบลอๆ ที่ท่านคิดว่าไม่เห็นอะไรน่ะ ขอโทษนะ คนที่ดูแผนที่เป็นแบบผม แค่เหลือบตามองไม่ถึงนาที ก็รู้แล้วว่านี่มันคือสมรภูมิไหน รู้ไปถึงขั้นว่าฐานสนับสนุนการยิงอยู่ตรงไหน ฐานบัญชาการอยู่ตรงไหน ผมถามหน่อยเถอะครับ ขนาดคนธรรมดาที่ไม่ใช่ทหารอย่างผมยังมองออก แล้วคิดว่าฝ่ายตรงข้าม ทหารเขมรที่เขานั่งจ้องเราตาเป็นมันอยู่ทุกวัน เขาจะดูไม่ออกเหรอครับ ป่านนี้เขาก๊อปปี้ภาพ ปริ้นใส่กระดาษ A0 ไปแปะในห้องวอร์รูม เปิดแชมเปญฉลองกันละมั้ง บางคนอาจจะเถียงข้างๆ คูๆ ว่า โอ๊ย สมัยนี้เขามีโดรน บินแป๊บเดียวก็เห็นหมดแล้ว จริงครับ จริง ส่วนหนึ่ง แต่คุณอย่าลืมสิครับ ว่าการพรางตัวดีๆ มันหลบตาโดรนได้ โดรนมันเห็นแค่โครงสร้างภายนอก แต่มันไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เห็นน่ะมันคือฐานอะไร สำคัญแค่ไหน เป็นแค่ป้อมยามหรือเป็นคลังแสง แต่พอมีภาพเฉลยที่ท่านๆแชร์กันว่อนเน็ตนี่แหละครับ จบเลย เหมือนเราเล่นเกมจับผิดภาพ แล้วมีคนเอาปากกามาวงคำตอบให้ฝ่ายตรงข้ามดูฟรีๆ เขมรเอาภาพถ่ายจากโดรนไปเทียบกับแผนที่ที่เราประเคนให้ บิงโก รู้หมดไส้หมดพุงว่าฐานไหนคืออะไร แล้วฐานไหนที่ควรจะส่งจรวดลูกแรกไปทักทายก่อน คำถามที่มันจุกอกจนต้องตะโกนออกมาดังๆ ก็คือ ใครทำ ไอ้คนถ่ายนั่นมันใคร สื่อมวลชนที่บุกเข้าไปถ่ายเอง หรือเป็นทหารที่ถ่ายแล้วส่งให้ แล้วถ้าเป็นทหารถ่ายตอนส่งให้ทำไมไม่คิดจะเบลอ สมอง สติ ความรับผิดชอบมันหายไปไหนหมด แล้วฝั่งสื่อเองล่ะครับ พอได้ภาพมาปุ๊บ นิ้วมันไวขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่เอะใจสักนิดเลยเหรอว่าไอ้ที่กำลังจะโพสต์ลงไป มันคือชีวิตของทหารหาญนับร้อยนับพันนายที่อยู่แนวหน้า มันคือความมั่นคงของประเทศ หรือยอดไลค์ยอดแชร์มันหอมหวานกว่าชีวิตเพื่อนร่วมชาติ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความผิดพลาด แต่มันคือการเอาชีวิตทหารไปแขวนบนเส้นด้ายชัดๆ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ คำขอโทษมันทดแทนชีวิตที่เสียไปได้ไหม ตอบ
หลังจากเรื่องแดงขึ้นมา แน่นอนครับ ไฟลามทุ่ง โซเชียลลุกเป็นไฟ ประชาชนคนไทยที่รักชาติยิ่งชีพ เขาไม่ได้นั่งดูอยู่เฉยๆครับ คอมเมนต์ถล่มทุกเพจสื่อที่ลงภาพแบบไม่คิด ที่ลงภาพไปตั้งแต่วันที่ 22 กันยาเวลาบ่าย 3 กว่าๆ โดนจัดหนัก คนเข้าไปเม้นต์กันชนิดที่แอดมินอ่านกันตาแฉะ แผนที่ไม่เบลอเลยครับ รู้พิกัดหมด ทำไมทำแบบนี้ ทหารเสี่ยงนะ ลบด่วนเลย คุณกำลังเพิ่มความเสี่ยงให้เจ้าหน้าที่ นี่มันความลับทางทหารนะเว้ย รับผิดชอบด้วยในฐานะสื่อ ลงภาพไปตอนบ่ายโมงของวันที่ 22 ก็โดนไปชุดใหญ่ ไฟกระพริบ นักข่าวฉลาดฉลาดหน่อย เบลอให้เขาบ้าง สงสัยอยากได้หน้าจนลืมความปลอดภัยของชาติ เสียงด่าทอ เสียงตำหนิติเตียน ดังกระหึ่มไปทั่วโลกออนไลน์ ซึ่งมันก็ถูกต้องแล้ว ในเมื่อผู้มีหน้าที่โดยตรงไม่รู้จักกลั่นกรอง ก็ต้องให้พลังของประชาชนนี่แหละครับ ช่วยสอนมวย แต่ที่มันพีคยิ่งกว่าหนังหักมุม คือตอนที่ทุกคนกำลังรุมประณามสื่อว่าเป็นตัวการทำชาติพัง ก็มีข้อมูลวงในหลุดออกมาว่า เรื่องนี้สื่อไม่ได้เป็นคนถ่าย อ้าว แล้วใครล่ะ คำตอบที่ได้ยินทำเอาช็อกกันทั้งบาง เพจ Army Military Force ออกมาแฉดังๆ กลางโซเชียลเลยว่า ทหารถ่ายส่งให้กับสื่อครับ โอ้โห พระเจ้า เหมือนโดนไม้หน้าสามฟาดกลางกระบาล สรุปแล้วต้นตอของหายนะครั้งนี้ มันมาจากคนในเองอย่างนั้นหรือ แล้วทำไปเพื่ออะไร คำตอบที่เพจเดิมให้ไว้ มันเจ็บปวดยิ่งกว่า เพราะอยากให้นายอยู่บนหน้าสื่อ อ่านไม่ผิดครับ อยากให้นายได้ออกทีวี อยากให้นายได้เป็นข่าว โอ้โห พ่อคนเอ๋ย ความรักนาย ความอยากเอาใจเจ้านาย มันบังตาจนไม่เห็นหัวทหารที่อยู่แนวหน้าเลยใช่ไหม อยากให้นายดัง ดังสมใจเลยครับทีนี้ ดังไปถึงกัมพูชา นายพลเขมรคงนั่งดูข่าวไป ตบเข่าฉาดไป แล้วพูดว่าขอบใจนะสหายที่ช่วยชี้เป้าให้ นี่มันไม่ใช่การเอาใจนายแล้วครับ นี่มันคือการถวายพานเอาความลับของชาติไปให้ศัตรูชัดๆ เรื่องนี้มันทำให้เราเห็นวงจรอุบาทว์ที่น่าสมเพช ทหารอยากเอาใจนาย ถ่ายรูปส่งให้นักข่าว นักข่าวอยากได้ข่าวเร็ว ข่าว Exclusive ก็รีบโพสต์โดยไม่ตรวจสอบ ผลลัพธ์คืออะไร คือชีวิตทหารชั้นผู้น้อยที่ต้องนอนผวาว่าคืนนี้จะมีลูกปืนใหญ่ตกใส่หัวตอนไหน แล้วคนที่สั่งสอบล่ะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านไปตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจลูกน้อง แต่กลับกลายเป็นว่าการไปของท่านเกือบจะนำหายนะมาให้ลูกน้องซะเอง เพราะมีคนหวังดี ประสงค์ร้ายอยากจะโปรโมทท่านจนเกินงาม ตอนนี้มีการสั่งสอบด่วน สั่งจับขังคนที่ทำผิด ซึ่งก็ต้องทำครับ ต้องลากตัวไอ้คนถ่าย ไอ้คนส่ง ไอ้คนอนุมัติมาลงโทษให้หมด ไม่ว่าทหารหรือสื่อต้องรับผิดชอบร่วมกัน แต่คำถามคือมันทันแล้วเหรอ ในขณะที่สื่อใหญ่ในไทยทยอยลบภาพเบลอภาพ ท่านคิดว่าสื่อเขมรเขาจะใจดีลบตามเหรอครับ ฝันไปเถอะ ป่านนี้ภาพที่ไม่เบลอ ถูกก๊อปปี้ไปแล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้ง ถูกส่งต่อในไลน์กลุ่มนายทหารเขมรจนพรุนไปหมดแล้ว สายไปแล้วครับ มันสายเกินแก้แล้ว
เอาละครับ มาถึงตอนจบของมหากาพย์ความชุ่ยระดับชาตินี้กัน หลังจากที่ภาพหลุด สื่อโดนด่า ทหารโดนสอบ แล้วยังไงต่อ คำถามที่สำคัญที่สุดคือ แล้วทหารที่อยู่ตรงนั้นที่แนวหน้า เขาจะทำยังไงต่อไป ชีวิตของพวกเขาขึ้นอยู่กับการตัดสินใจหลังจากนี้เลยนะครับ ทางเลือกที่พอจะคิดออกตอนนี้มันมีอยู่แค่สองทาง ซึ่งบอกเลยว่าแย่ทั้งคู่ ทางเลือกที่ 1 ย้ายฐานหนี ใช่ครับ เก็บข้าวของม้วนเสื่อ แล้วย้ายฐานปฏิบัติการทั้งหมดไปหาที่ตั้งใหม่ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่มันคือการเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่เคยมี การตั้งฐานแต่ละจุด เขาคิดกันมาเป็นปีๆ ไม่ใช่การย้ายเต็นท์ในค่ายลูกเสือ แล้วที่สำคัญมันคือการยอมรับว่าเราพลาดแล้วและเรากำลังหนี มันบั่นทอนขวัญและกำลังใจของทหารอย่างมหาศาล ทางเลือกที่ 2 ไม่ย้าย แต่เสริมความแข็งแกร่ง ขุดบังเกอร์เพิ่ม สร้างที่กำบังให้หนาแน่นกว่าเดิม แล้วก็นั่งภาวนาเอาว่า ถ้าจรวดหรือปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามมันลงมา ขอให้มันลงในจุดที่เราเตรียมการป้องกันไว้แล้ว พูดง่ายๆก็คือ ตั้งรับการโจมตีที่เรารู้ทั้งรู้ว่ามันอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนเล่นหมากรุกที่ฝ่ายตรงข้ามรู้หมดแล้วว่าเราจะเดินตัวไหนต่อไป มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันก็คือผลพวงจากความผิดพลาดของคนไม่กี่คน แต่คนที่ต้องรับกรรมคือทหารทั้งกองกำลัง นี่คือบทเรียนราคาแพงที่จ่ายด้วยความเสี่ยงต่อชีวิตและเลือดเนื้อของพี่น้องทหารไทย แต่ท่ามกลางความมืดมน มันก็ยังมีแสงสว่างเล็กๆ ให้เห็นอยู่บ้าง ต้องขอชื่นชมสื่อบางช่องนะครับ อย่างช่องอมรินทร์หรือเพจของตำรวจตระเวนชายแดน ที่เขามีความเป็นมืออาชีพพอ เขามีสามัญสำนึกพอที่จะเบลอภาพส่วนที่เป็นความลับทางทหาร ก่อนจะเผยแพร่สู่สาธารณะ นี่คือตัวอย่างของสื่อที่ดีที่เข้าใจว่าอะไรควร อะไรไม่ควร ขอปรบมือให้ดัง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ เรื่องฉาวครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ในวงการเขารู้กันว่า นี่คือ ครั้งที่สองแล้วนะ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่หยั่งรากลึกในกองทัพ ปัญหาเรื่องการอยากได้หน้า การอวยนาย จนลืมไปว่าหน้าที่หลักของทหาร คือการปกป้องอธิปไตย ไม่ใช่การทำ PR ให้เจ้านาย ตอนนี้ภาพอาจจะถูกลบจากสื่อหลักไปแล้ว แต่ในเพจเล็กเพจน้อย ในโลกโซเชียล มันก็ยังคงลอยนวลอยู่ กองทัพเขมรได้ข้อมูลที่เขาต้องการไปเรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปเราทำได้แค่เพียงเฝ้าดูและให้กำลังใจทหารไทยที่แนวหน้า และหวังว่าผู้มีอำนาจจะลงโทษผู้กระทำผิดอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่การย้ายไปช่วยราชการ แล้วเรื่องก็เงียบหายไปกับสายลม บทเรียนครั้งนี้มันสอนให้รู้ว่าในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไปไวยิ่งกว่าจรวด แค่การคลิกพลาดครั้งเดียว อาจหมายถึงความพ่ายแพ้ทั้งสมรภูมิ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดก็คือ ความมั่นคงของชาติกับการเอาใจนาย เราจะเลือกอะไร เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไป อย่ากระพริบตาเด็ดขาด
งานเข้าแล้วพี่น้อง เรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิด ในขณะที่พี่น้องทหารของเรายืนหยัดเฝ้าชายแดนกันหลังขดหลังแข็ง แต่กลับมีคนบางคนเห็นความมั่นคงของชาติเป็นแค่คอนเทนต์ เรื่องของเรื่องคือ มีพนักงานส่งพัสดุคนหนึ่งครับ พี่แกเข้าไปส่งของในฐานทัพทหารแนวหน้า แต่แทนที่จะส่งของแล้วรีบกลับออกมา มือมันบอน ควักมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป แล้วที่ถ่ายเนี่ยไม่ใช่ดอกไม้ใบหญ้านะครับคุณผู้ชม แต่เป็นรถถังครับ รถถังของกองทัพไทยจอดเรียงเป็นตับ ความพีคมันยังไม่หมด พี่แกไม่ได้ถ่ายโชว์เท่ๆ แต่ใจดีระดับพ่อพระ บอกพิกัดฐานทัพแบบละเอียดยิบ ก่อนจะอัพลง TikTok แบบสดๆ ร้อนๆ หวังอะไรนะเหรอ ก็แค่ยอดวิว แค่ยอดไลค์ ชาวเน็ตไทยที่รักชาติเห็นเข้าแทบสิ้นสติ แห่เข้าไปคอมเมนต์เตือนกันจ้าละหวั่น พี่ครับ ลบเถอะ นี่มันความลับทางทหาร แต่เสียงเตือนเหล่านั้นกลับไร้ความหมาย พี่ไรเดอร์ของเราเมินเฉย ปล่อยคลิปทิ้งไว้ 12 ชั่วโมงเต็มๆ คิดดูสิครับ 12 ชั่วโมงที่ความลับของเราถูกประจานสู่สาธารณะ วงในเขาพูดกันให้เซ็ตว่านี่อาจจะทำให้ทหารเราต้องเก็บของย้ายฐานกันเป็นรอบที่ 3 แล้ว เหนื่อยฟรี เสียแผนฟรี เพียงเพราะความคึกคะนองของคนคนเดียว นี่มันเรื่องตลกร้ายที่ขำไม่ออกจริง ๆ เรื่องยังไม่จบแค่นั้น เพราะความบรรลัยที่พี่ไรเดอร์ได้ก่อไว้ มันดังไปถึงหูระดับบิ๊กในกองทัพแล้วครับ ล่าสุดมีรายงานยืนยันว่ากองทัพรับทราบเรื่องทั้งหมด และเตรียมเช็คบิลขั้นเด็ดขาด ขณะที่ผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็ออกมาขอความร่วมมือประชาชนเสียงดังฟังชัดว่า ขอร้องละอย่าหาทำ การถ่ายภาพยุทโธปกรณ์หรือชี้เป้าที่ตั้งทางทหาร มันคือการเอาชีวิตทหารไปแขวนไว้บนเส้นด้าย อย่าลืมนะครับว่าสถานการณ์ชายแดนตอนนี้มันเปราะบางขนาดไหน ฝั่งตรงข้ามก็เสริมกำลังประชิดชายแดนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แล้วการที่เรามีสายลับจำเป็น เอาความลับของชาติไปประเคนให้เขาฟรีๆ แบบ Full HD มันใช่เรื่องไหม ตอนนี้โซเชียลเดือดเป็นไฟ ตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบของบริษัทต้นสังกัด และเรียกร้องให้ลากตัวพนักงานคนนี้มาดำเนินคดีให้เป็นเยี่ยงอย่าง เพราะนี่ไม่ใช่แค่รู้เท่าไม่ถึงการณ์ แต่มันคือการกระทำที่สั่นคลอนความมั่นคงของประเทศ แล้วชะตากรรมของไรเดอร์สายข่าวกรองจำเป็นคนนี้จะเป็นอย่างไร จะโดนข้อหาอะไรบ้าง แล้วฐานทัพของเราต้องย้ายหนีจริง ๆ หรือไม่ เรื่องนี้บอกได้คำเดียวว่าต้องเกาะติดขอบสนามกันยาวๆ ครับ
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากๆ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆ ท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ